Beach umbrella ร่มชายหาด ร่มชายหาด Coconut tree ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว Coconut มะพร้าว มะพร้าว Sunscreens ครีมกันแดด ครีมกันแดด Sandals รองเท้าแตะ รองเท้าแตะ Sunglasses แว่นกันแดด แว่นกันแดด Swim ring ห่วงยาง ห่วงยาง Beach chair เก้าอี้ชายหาด เก้าอี้ชายหาด Beach ball บอลชายหาด บอลชายหาด Star fish ปลาดาว ปลาดาว ทบทวน ร่มชายหาด ต้นมะพร้าว มะพร้าว เก้าอี้ชายหาด รองเท้าแตะ ครีมกันแดด แว่นกันแดด ห่วงยาง บอลชายหาด ปลาดาว